ปกติบนโลกใบนี้จะมีกลางวันและกลางคืนสลับกัน เพียงแต่จำนวนระยะเวลาจะไม่เท่ากัน แต่รู้หรือไม่ว่ามีสถานที่แห่งหนึ่งที่ไม่เคยมีกลางวันเลยแม้แต่วินาทีเดียว ซึ่งก็คือที่หุบเขาทรุดกาลาปากอส ใต้มหาสมุทรแปซิฟิกที่หนาวจัด เราจะไปทำความรู้จักกับสถานที่แห่งนั้นกัน ใน 5 เรื่องจริงหุบเขาทรุดกาลาปากอส โลกไร้ตะวัน 1. โลกไร้ตะวัน กลุ่มนักวิทยาศาสตร์ได้ใช้ยานใต้น้ำแอลวินลงสำรวจหุบเขาทรุดกาลาปากอส ใต้มหาสมุทรแปซิฟิกที่หนาวจัดจนน้ำใกล้เป็นน้ำแข็งเมื่อปี 1977 จุดสำรวจนี้อยู่ห่างจากหมู่เกาะกาลาปากอสไปทางตะวันตกเฉียงเหนือ 390 กิโลเมตร ซึ่งเป็นจุดที่เปลือกโลกเคลื่อนตัวออกจากกันอย่างต่อเนื่องโดยอัตราความเร็ว 20 เซนติเมตรต่อปีทำให้เกิดช่องลึกจนลาวาร้อนใต้ทะเลเอ่อขึ้นมากระทบน้ำทะเลที่เย็นจัดและแข็งตัวลงอย่างรวดเร็วกลายเป็นหินรูปหมอนเกาะตัวเป็นกลุ่มก้อนบนพื้นมหาสมุทรที่มีความลึกจากผิวน้ำ 2,600 เมตร 2. ทำไมสัตว์อยู่ได้โดยไม่มีแสงอาทิตย์ หุบเขาทรุดกาลาปากอสเป็นที่ซึ่งแสงพระอาทิตย์ไม่สามารถส่องลงมาได้เลยขณะเดียวกันอุณหภูมิยังเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอยู่ระหว่าง 2-4 องศาเซลเซียสส่วนความดันของน้ำมีอัตรามากกว่าความดันอากาศในยางรถยนต์ถึง 100 เท่าซึ่งถือว่าโหดร้ายมากอย่างไรก็ตามนักสำรวจกลับได้พบสัตว์น้ำแปลกประหลาดมากมายหลายชนิดใช้ชีวิตอยู่ในความมืดสนิทได้เพราะในสภาพอันโหดร้ายนี้กลับมีแหล่งน้ำอุ่นอุณหภูมิ 20 องศาเซลเซียสที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุพุ่งขึ้นมาจากรอยแยกหรือปล่องของหินบะซอลต์ที่แข็งตัวอยู่ใต้มหาสมุทรอยู่ด้วยจึงมีสัตว์ทะเลลึกมาอาศัยอยู่กันเป็นกลุ่มๆในบริเวณนี้ได้โดยไม่ต้องการแสงอาทิตย์ในการดำรงชีวิต สัตว์พวกนี้ลบล้างทฤษฎีที่เชื่อกันมานานว่าสิ่งมีชีวิตในโลกทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชสีเขียวบนบกหรือสัตว์น้ำล้วนต้องอาศัยพลังงานจากแสงอาทิตย์เพราะแสงอาทิตย์นั้นช่วยให้พืชแปลคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำให้กลายเป็นอาหารตามหลักพื้นฐานที่ว่าสัตว์โลกทุกชนิดต้องอาศัยพืชเป็นอาหาร 3. บ่อเกิด 5 แหล่งน้ำ หุบเขาทรุดกาลาปากอสมีแหล่งน้ำอุ่นใหญ่ๆอยู่ 5 แหล่งด้วยกัน โดย 4 ใน 5 แหล่งอยู่บนรอยแตกใต้พื้นทะเลที่มีน้ำร้อนปะทุออกมาจากส่วนลึกของโลก นั่นคือน้ำที่ไหลลงไปตามรอยแตกของพื้นมหาสมุทรที่เป็นหินบะซอลต์เมื่อได้รับความร้อนใต้มหาสมุทรน้ำก็ปะทุขึ้นมาใหม่เป็นน้ำร้อน ขณะที่แหล่งน้ำอุ่นแหล่งที่ 5 เป็นแหล่งน้ำที่ตายแล้ว เพราะน้ำบริเวณนี้มีอุณหภูมิใกล้จุดเยือกแข็ง สังเกตจากบรรดาเปลือกหอยสีขาวแวววาวที่อยู่เกลื่อนกลาดตามร่องระหว่างก้อนหินบะซอลต์รูปหมอนใหญ่ๆนี้ เป็นหลักฐานว่าบริเวณนี้เคยเป็นแหล่งน้ำอุ่นเช่นเดียวกับอีก 4 แหล่งแรก แต่ขณะนี้ไม่มีน้ำร้อนไหลอีกแล้ว นักสำรวจยังพบว่าแหล่งน้ำอุ่นทั้ง4แหล่งเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำหลายชนิด อาทิ หอยขนาดใหญ่กว่าฝ่ามือ เกาะเบียดกันอยู่ตามก้อนหินบะซอลต์โดยเปลือกของมันมีสีขาวมันวาว เนื้อมีสีแดงเพราะมีสารเฮโมโกลบิน ซึ่งเป็นสารที่ทำให้เลือดมนุษย์มีสีแดง นอกจากนี้ก็มีหอยแมลงภู่เกาะซ้อนอยู่อย่างหนาแน่น รอบๆกลุ่มหอยมีกลุ่มปูตาบอดสีขาว คอยเที่ยวเกาะกินเนื้อหอยเป็นอาหาร โดยการสัมผัสและดมกลิ่น 4. แดนมหัศจรรย์ใต้มหาสมุทร เมื่อไหร่ที่บรรดานักดำน้ำพบปูแกลาไทต์ก็จะทราบทันทีนะครับว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ใกล้ปล่องโพรงน้ำลึกแล้ว เพราะธรรมชาติของปูชนิดนี้จะอาศัยอยู่บริเวณปล่องโพรงน้ำลึก ซึ่งปกติปูชนิดนี้จะมีขนาดตัวเล็กแต่ดุร้าย แต่สามารถปรับตัวให้อยู่ในที่ซึ่งปราศจากแสงอาทิตย์ได้ จึงไม่จำเป็นต้องใช้สายตาหรือสีสันใดๆสัตว์ในทะเลลึกที่นี่มีรูปร่างลักษณะไม่เหมือนกับสัตว์ที่พบในที่อื่นของโลก เช่นสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีรูปร่างคล้ายดอกกระถิน บางชนิดเหมือนกับเส้นสปาเกตตี้ นอกจากนี้มีหนอนทะเลใหญ่รูปหลอดที่จะจับกลุ่มกันอยู่เป็นกระจุกใกล้ๆแหล่งความร้อน ตัวหนอนเป็นรูปหลอดสีขาวยาวถึง3เมตร ปลายปากมีหนวดเหมือนใบเฟิร์นสีแดงสดรุงรังไปหมด ลักษณะนี้เป็นสัญลักษณ์ของสัตว์ในหุบน้ำอุ่นใต้ทะเลลึกมันไม่มีปากและลำไส้ ซึ่งเป็นอวัยวะจำเป็นสำหรับระบบย่อยอาหาร ถือเป็นสัตว์อีกชนิดที่น่าสนใจ พวกมันใช้หนวดที่มีอยู่กว่า 300,000 เส้น ตรงบริเวณปากหลอด เพื่อดูดซับออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์ และไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่จะละลายในน้ำ ซึ่งไหลออกมาจากโพรงหิน การดูดซึมต้องอาศัยแบคทีเรีย ซึ่งมีอยู่เฉพาะในบริเวณนี้เป็นตัวช่วย แบคทีเรียชนิดพิเศษมีอยู่อย่างหนาแน่นตามโพรงต่างๆในร่างกายของตัวหนอน เพื่อแปลงธาตุที่กรองแล้วให้กลายเป็นสารอาหารที่ซึมซับเข้าทางเส้นเลือดฝอย เพื่อให้ตัวหนอนนำไปใช้เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย 5. การเอื้อประโยชน์ของสัตว์ ปกติไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ล้วนไม่สามารถอยู่ได้อย่างโดดเดี่ยวจริงๆ สัตว์ณท้องมหาสมุทรแห่งนี้ก็เช่นกัน พวกเขาต่างมีสิ่งที่เอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกัน ขณะเดียวกันโพรงน้ำร้อนไม่ได้อุดมไปด้วยสิ่งมีชีวิตเท่านั้น แต่น้ำที่ซึมลงไปตามรอยแตกแยกตามพื้นทะเล ยังได้นำแร่ธาตุและสารเคมีต่างๆจากหินไปด้วย น้ำที่ร้อนจัดจะปะทุขึ้นออกจากโพรงพร้อมกับแร่ธาตุชนิดต่างๆ ทำให้น้ำมีสีขุ่น ขณะที่แร่ที่มากับน้ำส่วนใหญ่จะเป็นสารแขวนลอย จึงกระจายไปทั่วมหาสมุทรและเกิดซ้ำๆอยู่ตลอดเวลา เมื่อแข็งตัวจึงเกิดการทับถมสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นเสาหินสูง 55 เมตร และกว้างถึง 180 เมตร ส่วนน้ำที่พุ่งออกมามีสีดำเพราะมีแร่ธาตุปะปนอยู่ด้วยทำให้ดูคล้ายควันที่ลอยขึ้นจากปล่องควันนักสำรวจจึงเรียกโพรงน้ำแห่งนี้ว่านักพ่นควันดำ ขณะที่แร่ธาตุที่ปะปนอยู่ในควันดำเกิดจากส่วนผสมของเหล็กแบเรียมแคลเซียมทองแดงสังกะสีลิเธียมและแมงกานีสนักวิทยาศาสตร์ใช้ความรู้ที่ค้นพบในครั้งนี้มาดัดแปลงในการค้นหาแหล่งแร่ธาตุบนบกในระยะต่อมาโดยพวกเขาจะสันนิษฐานจากพื้นที่ที่เคยเป็นมหาสมุทรมาก่อนเป็นจุดสังเกตหลักและที่สำคัญที่สุดคือการค้นพบในครั้งนั้นพิสูจน์ได้ว่าความคิดเดิมเกี่ยวกับสภาพใต้ทะเลลึกได้เปลี่ยนไปรวมทั้งความคิดที่ว่าไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์จะต้องมีแสงอาทิตย์ส่องถึงเท่านั้นจึงจะอยู่ได้ไม่เป็นความจริง